เฮ้ที่รัก เรามาถ่ายรูปกันเถอะ อ่า ยิ้ม
ยิ้ม
ฮะ
ขอประทานโทษนะ แต่นี่คือการถ่ายรูปกันแค่สองคนเท่านั้น
หืมอ่าโทษทีโทษที น่าจะบอกให้เร็วกว่านี้นะ เอาไปเลยนางชนี เอาละทีนี้ก็พูดว่า ยิ้ม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอที่ท่านผู้ชมรับชมกันไปนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับผมที่มาร่วมพากย์เสียงให้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมรวมถึงน้องข้าวต้มมัดเองเนี่ยผมที่เป็นมือใหม่ที่มาร่วมพากย์กับเรานะครับผม และก็ต้องขอบคุณแฟนเพจอย่าง League of Rainbow เนี่ยผมที่ทำการแปล comic นี้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับผม ส่วนนักวาดอาเลเลเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับผมก็อย่าลืมไปตามเขาได้นะผมตามได้ที่ Twitter เนี่ยผมเดี๋ยวจะ เอ่อใส่ลิงก์ไว้ใต้คำบรรยายให้นะครับผมอย่าลืมไปตามเขาก็ล่ะ ก็อย่างเช่นเคยนะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนายเลยหรือว่าโทโมคาชิคนนี้ได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม